กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ หมู่บ้านทุ่งสาคร หมู่ที่ สี่ ตำบลปกาสัย อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จัดตั้งกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นเงินจำนวน สองแสนแปดหมื่น บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนในระดับหมู่บ้าน สำหรับให้ครัวเรือนเป้าหมาย ในการยืมเงินไปลงทุนประกอบอาชีพ หรือขยายกิจการอาชีพของตน เพื่อสร้างรายได้สำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
หมู่ที่สี่บ้านทุ่งสาคร ตำบลปะกาไสยอำเภอเหนือคลอง ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุน ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบันผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่น ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นายสถิตพงษ์บุตรเพียร ยืมเงินกขคจ มาลงทุนซื้อวัวพื้นบ้านมาเลี้ยง จากวัวสองตัวกลายเป็นวัวฝูงใหญ่ ปัจจุบันมีมากกว่าสิบตัว
โครงการนี้ดีคือว่าหนึ่งมันไม่มีดอก ถึงกันเราเอามาใจ ถูกต้องเรามามาทำจริง คือได้ผล
ด้านนายประจวบก็ได้ยืมเงินจากกขคจ มาทำเกษตรผสมผสาน ตามรอยศาสตร์พระราชา มีความสุข มีรายได้ทุกวัน ที่สำคัญได้แบ่งปันคนในชุมชน
พืชผักผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้กินโดยไม่ต้องซื้อชีวิต ดีขึ้นนะครับมีความสุขมีความสุขกับการได้แจกจ่าย มีความสุขกับการได้ขายราคาที่ถูกๆจากผลผลิตของเราเองนะครับ
และอีกหนึ่งความสำเร็จของนางจันยาสอนประเสริฐ ที่ได้ยืมเงินกขคจ มาลงทุนต่อยอดร้านเสริมสวย และหลังมีกำไรก็ได้ซื้ออุปกรณ์เข้าร้านให้มีความทันสมัย ซึ่งเป็นการต่อยอดและสร้างรายได้จากเงินทุนที่ยืมมา ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ก็ได้มีโอกาสเข้าประชุมหมู่บ้านนะคะ ก็อยู่ใน ครัวเรือนเป้าหมายนะคะแล้วก็เงินโครงการกกคจให้ เราได้มีโอกาสมา ประกอบอาชีพแล้วก็ดิฉันก็ทำ เสริมสวยอยู่แล้วแล้วก็ยัง มีอุปกรณ์ไม่ครบแล้วก็ได้มีโอกาส ยืมเงินโครงการกขคจ
ขณะที่นายสุทธิก็นำเงินมาลงทุนเลี้ยงหอยแมงภู่เป็นอาชีพเสริม ทำให้ประสบความสำเร็จ ครอบครัวมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ผมได้ประโยชน์จากการ กู้ยืมมานำเงินที่ได้ไปซื้อพันธุ์หอยแมลงภู่ มาเพื่อสร้างอาชีพเสริม นอกเหนือจากอาชีพหลักสวนปาล์มสวนยางของผม ทำให้ผมเกิดรายได้
กลไกสำคัญในการบริหารจัดการ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของบ้านทุ่งสาคร
สมาชิกกขคจ ครัวเรือนเข้าใจหลัก การบริหาร กองทุน โครงการกขคจเป็นอย่างดี คณะกรรมการกขคจมีความเข้มแข็ง ทำงานเป็นทีมและติดตามสนับสนุนครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง
จากผลสำเร็จในการพัฒนาชุมชนบ้านทุ่งสาคร เป็นหมู่บ้านที่มีการขับเคลื่อน การพัฒนาร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเป็นผู้สนับสนุน ส่งเสริม ตรวจสอบ ติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จึงนำไปสู่ชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน